คลิปนี้จะเป็นเทคนิคการเลือกผ้าม่านสีไหนให้เข้ากับบ้านของคุณนะคะสำหรับหลายๆคนเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วสำหรับบ้านใหม่มือใหม่นะเรากำลังคิดว่าเราควรจะเลือกผ้าม่านสีไหนให้เข้ากับบ้านของเรา ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาได้ทำการศึกษาผลกระทบของสิ่งมีชีวิตความรู้สึกบ้านอารมณ์ของเราดังนั้นก่อนที่จะเลือกสีผ้าม่านเราต้องเน้นองค์ประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการตกแต่งบ้านก็คือแบบของห้องสีของห้องสีของผนังพื้นพรมและเฟอร์นิเจอร์องค์ประกอบเดียวเท่านั้นที่ทำให้โดดเด่นเป็นสง่าก็คือองค์ประกอบของผ้าม่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าเราควรเลือกผ้าม่านสีอะไรและผ้าม่านสีต่างๆเหมาะกับห้องไหนบ้าง ผ้าม่านสีแดงเป็นสีที่ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารและทำให้คนตื่นตัวมากขึ้นดังนั้นผ้าม่านสีแดงจึงเหมาะกับห้องครัวห้องรับประทานอาหารและห้องนอน ผ้าม่านสีส้มเป็นสีที่ช่วยให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นให้ความรู้สึกสบายให้พลังงานผ้าม่านสีส้มจึงเหมาะไว้สำหรับห้องนั่งเล่นซึ่งเป็นห้องที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวมารวมตัวกันสีส้มเหมาะอย่างยิ่งสำหรับห้องนี้แต่ไม่เหมาะเลยสำหรับห้องครัวนะคะ ผ้าม่านสีเขียวสีฟ้าเป็นสีที่เหมาะสำหรับห้องนอนช่วยผ่อนคลายนอนหลับฝันดียิ่งไปกว่านั้นยังทำให้ห้องดูกว้างมากขึ้นสีนี้จึงไม่เหมาะกับทุกคนนะเนื่องจากว่าบางคนทำให้รู้สึกไม่สบายได้สีเขียวมีมากเกินไปสีฟ้ามีมากเกินไปก็ทำให้ห้องดูรู้สึกกว้างและโล่งเกินไปบางทีรู้สึกเหวว้านะเธอ ผ้าม่านสีชมพูและออกไปโทนสีม่วงสีนูดเป็นสีที่ช่วยส่งเสริมความรู้สึกอ่อนโยนสีม่วงสีชมพูจึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันดังนั้นจึงเหมาะสำหรับห้องนอนของคุณนะคะ สีสุดท้ายเป็นสีน้ำตาลอ่อนช่วยส่งเสริมสร้างบรรยากาศให้รู้สึกมีความอบอุ่นเพราะฉะนั้นสีน้ำตาลเป็นสีที่ทำให้รู้สึกว่ามีสมาธิและก็เป็นสีที่เรียกได้ว่าตกแต่งห้องได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องโถงห้องนั่งเล่นและจริงๆสีนี้เป็นสีที่แมทช์กับเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกสีเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมแนะนำการบริการของเราได้ที่เชียงรายดีไซน์ผ้าม่านและ IDEABAAN เลยค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ